สวัสดีค่ะ มาพบกับ MALI TAROT ค่ะ แม่หมอพลังบวกคนเดิม มาอ่านไพ่ราศีมิถุนจ้ะ ราศีมิถุน เดี๋ยวแม่หมอขอเลือกไพ่ก่อน นี่วันนี้เลือกไพ่โชว์เลย เดี๋ยวจะว่าเรา ไม่เลือกไพ่ เราไม่สับไพ่ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเข้ามาในเมนต์ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้กรีดไพ่โชว์เลย เลือกไพ่โชว์เลย กี่ใบแล้วเนี่ย 3 6 7 8 9 10 อ่ะ ราศีมิถุนมาดูกันเลยจ้ะ ราศีมิถุนผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มิถุนาถึง 14 กรกฎาคม ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านไหนก็เป็นได้ค่ะ แต่ว่าแม่หมอก็จะอ่านในด้านดี อ่านในพลังงานด้านดีของชาวราศีมิถุน มาฟังกันเลย ชาวราศีมิถุน ดวงในปีใหม่ 2566 ค่ะ ราศีมิถุนเป็น The Magician ค่ะ คุณคือจอมคาถาราศีมิถุน คุณคือผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน คุณมี Ace of Pentacles การที่คุณเป็นคนเก่ง คุณจึงได้รับโชคลาภเนืองๆ อ่ะ โชว์อีกที ได้รับโชคลาภเนืองๆ ทั้งความสามารถของตนเอง ทั้งโชคลาภที่มาแบบไม่ได้คาดฝัน โชคลาภแบบลาภลอย การเสี่ยงโชคได้ อันนี้ ดวงชะตาชีวิตช่วงนี้มีความมั่นคงมากๆ มีสองถ้วย มีสองถ้วย จับอย่างนี้ดีกว่า มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดีค่ะ ช่วงนี้มีกัลยาณมิตรที่ดี ดวงช่วงนี้มีการเดินทางบ่อยๆนะ มิถุน การทำงานของคุณจะทำให้คุณได้เดินทางบ่อยๆ พบปะเจรจาติดต่อค้าขายเดินทางไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ได้อันนี้ ถามว่าสำเร็จไหม โอ้โห เป็น The Magician เนี่ยไม่รอดหรอกค่ะ สำเร็จค่ะ สำเร็จทุกงาน ทุกการเจรจา อย่าลืมช่วงนี้ราศีมิถุนดวงดีค่ะ King of Wands เห็นไหม ผู้หลักผู้ใหญ่ประกบ ทำงานเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เมตตา จะมีงานดีๆเข้ามา นี่จะมีงานดีๆเข้ามา จะมีคนเสนองานดีๆมาให้ จะได้ร่วมงานกับคนดีๆ เพื่อนร่วมงานดีๆ เกณฑ์ในปีนี้ ได้ไปต่างแดนด้วยจากราศีมิถุน The Fool นะ มันมีสี่ดาบ เดี๋ยว มีสี่ดาบ สี่ดาบนี้ พักผ่อนให้เต็มที่ด้วยนะ สำหรับการเดินทาง สำหรับการทำงาน มิถุนในบางท่านทำงานหนัก ทำงานเยอะ พุ่งเป้าไปที่การทำงาน ระวังรักษาสุขภาพด้วย สุขภาพจะอ่อนแอได้ ถ้าเกิดว่าทำงานหนักมากเกินไป ระมัดระวังอย่าประมาทไพ่บอกว่าอย่าประมาทค่ะ The Fool อย่าประมาทในเรื่องของสุขภาพ เวลาเจ็บป่วยมาเนี่ย ไม่มีใครเจ็บแทนนะคะมิถุนเจ็บป่วยคนเดียวล้วนๆป่วยแล้วป่วยเรื้อรังป่วยนานเพราะฉะนั้นอย่าป่วย ดูแลตนเองดีๆด้วย มีเกณฑ์เปิดร้านใหม่เปิดกิจการใหม่3เหรียญ3เหรียญตรงนี้มีเกณฑ์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานจัดสถานที่ทำงานให้สวยงาม เปิดแล้วเปิดอีกมิถุนบางท่านมีกิจการหลายที่หลายแห่งหลายจังหวัดบางท่านถึงขั้นข้ามประเทศเลยนะมิถุนในบางท่านมีกิจการข้ามประเทศบอกได้เลยว่าช่วงนี้ดวงของมิถุนในการเดินทางในการทำงานบอกได้เลยต้องไปไปมามาไปไปมามาหลายๆท่านเดินทางกันจนเบื่อ มิถุนหลายๆท่านโฟกัสที่งานและยังมีแผนนะมี7ดาบ ยังมีแผนที่จะเปิดทำอะไรใหม่ๆอีกนะมีแผนที่จะทำอะไร อาจจะเป็นความลับก่อนแบบอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดทีเดียวเซอร์ไพรส์ทีเดียวกันไปเลย บางท่านมีโปรเจกต์หลายๆอย่างมีงานหลายๆอย่าง มิถุนช่วงนี้เอาการเอางานขยันขันแข็งมาก ขยันขันแข็งมากคือเรื่องเงินเรื่องใหญ่เรื่องงานเรื่องใหญ่ยอมไม่ได้นะยอมตายเลยนะเรื่องของงานเนี่ย เรียกว่าชีวิตนี้มีความสุขกับการทำงาน งานคือความหมายของชีวิตสำหรับ ชาวราศีมิถุน ชาวราศีมิถุน เยี่ยมมากเยี่ยมมาก คุณจะได้การเงิน คุณจะได้การเงิน จะได้งานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆชีวิตช่วงนี้ ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยสำหรับชาวราศีมิถุนนะ บอกได้เลยว่า ปีใหม่นี้เป็นปีเงินปีทอง เป็นปีทองเลยนะคะมิถุนการเงินของคุณเด่นมากๆค่ะมันมี Ace of Pentacles การเงินเด่นทรัพย์สมบัติเด่น ความก้าวหน้าก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ขอให้จริงจังนะคะแล้วก็โฟกัสที่งานแบบนี้นะเพราะว่าทั้งปีนี้คุณจะมีความร่ำรวยและมีกิจการหลายต่อหลายอย่าง เป็นความสุขเนาะเป็นความสุขของชาวราศีมิถุนเลยล่ะในปีนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรัก เรื่องของความรักมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วสำหรับใครหลายๆคน มิถุนจะได้เจอคนที่ชัดเจนเข้ามาในชีวิต วันเวลาจะทำให้ได้เจอคนดีๆวันเวลาจะทำให้ได้เจอ คู่รักเจอเนื้อคู่ Ace of Pentacles วันเวลาจะทำให้มิถุนเจอเนื้อคู่ค่ะ บางท่านเนี่ยคู่มาช้ามิถุนบางท่าน คู่มาช้าแต่เป็นเนื้อคู่เลย ไม่ใช่คู่ปลอม <laughs> ไม่ใช่คู่ปลอม เป็นคู่แท้ มาช้าแต่ได้แต่งชัวร์ค่ะ มีเกณฑ์การวางแผนนะ เริ่มคุยกันแล้ว เริ่มคุยกันเรื่องราวของการมั่นการตกแต่งได้ เพราะมันมีเรื่องของ Three of Pentacles ความรักเป็นรูปเป็นร่าง เริ่มที่จะ ก่อร่างสร้างตัว เริ่มที่จะ ร่วมสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างกับคนรักคู่ครอง ร่วมสร้างอนาคต สร้างครอบครัว มีการวางแผน มีการคุยกัน ช่วงนี้ก็มันเป็นเรื่องของ การที่ มิถุนอาจจะเคย เริ่มต้นมาแล้ว มันถึงเวลาที่มันจะต้องเริ่มจริงจังกันแล้วอะมันถึงเวลามันถึงจังหวะที่ต้องเริ่มจริงจังในการที่จะต้องมีคู่ครอง และมันมีคนที่เข้ามาที่ทำให้มิถุนมั่นใจว่าคนนี้แหละที่จะฝากชีวิตไว้ได้ คนนี้แหละ ที่ เหมาะที่จะ เปิดใจเหมาะที่จะคบหาดูใจ มันมีเรื่องของไพ่สองถ้วย ไพ่สองถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับความรัก ไพ่สองถ้วยนี่จะเป็นไพ่ที่คือถ้ารักแล้วจะตบจะแต่งเลยถึงขั้นมีบุตรมีครอบครัว ถ้าหนึ่งถ้วยนี่ก็ยังเป็นแค่ความรัก แต่ถ้าสองถ้วยนี่ เป็นความรักที่จริงจังค่ะ เป็นความรักที่จะอยู่ร่วมกันเลยนะ มิถุนหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเจอคู่ช้าแต่ในปีนี้เนี่ย มันเป็นรูปเป็นร่าง มันเริ่มจริงจัง มันเริ่มแบบที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ การที่เราเจอใครเข้ามาในชีวิตที่ เป็นคู่เป็นคนที่มีอะไรมีเคมีตรงกัน มันก็ถึงเวลาเนาะเพราะในชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรที่จะบังเอิญหรืออะไร ยกเว้นแต่ว่ามันเป็นพรหมลิขิต มันเป็นพรหมลิขิตที่เขาขีดมาละ คนนี้แหละ ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาก็ตาม คนคนนี้ก็จะไม่ไปไหน คนคนนี้ก็จะยังอยู่ นี่มันเป็นสิ่งที่เขาส่งมาให้ เขาส่งมาให้ เบื้องบนส่งมาให้ มันก็เป็นจังหวะที่ ก็ดีนะ ก็ดี <laughs> ใครอยากมีคู่ตอนนี้อ่ะ ถึงเวลาแล้วล่ะ ใครที่ยังไม่ไปไหน ใครที่ยังอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลาเป็นที่ปรึกษา เข้าอกเข้าใจ รับเราได้ทุกเรื่องแบบนี้ความรักที่แท้จริงมันจะต้องเป็นแบบนี้นะไม่ใช่เป็นความรักที่แค่สวยๆงามๆต้องเข้าอกเข้าใจต้องรับเราได้ต้องรับในเวลาที่เรา กำลัง มีเรื่องร้ายนะก็ต้องรับได้มีเรื่องดีเขาก็จะต้องอยู่เคียงข้างเรา อันนี้เขาจะเรียกว่าคู่แท้ เนี่ยไม่ว่าจะเจออะไรมาก็ยังไม่จากกันไปไหนก็จะเป็นจังหวะเวลาที่คนนี้แหละ คนนี้แหละก็ตกแต่งกันไปเป็นฝั่งเป็นฝากันไปนะ มีช้าแต่มีแล้วดีนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพระวังภูมิแพ้ค่ะระวังภูมิแพ้แพ้อากาศ พวกเป็นผื่นเป็นลมพิษแล้วก็ เรื่องของแพ้อาหารได้ระมัดระวังด้วย ช่วงนี้บางทีรับประทานอาหารก็ระมัดระวังด้วย บางทีทานอะไรที่มันแสลงแล้วมันสำแดงขึ้นมาก็จะย่ำแย่เนาะ ระมัดระวังในเรื่องของการรับประทานระมัดระวังในเรื่องของลมฟ้าอากาศ อย่าให้มามีผล คอยที่จะ ปกป้องร่างกายด้วย อย่าให้มีผลที่จะมาทำให้เราเจ็บป่วยอ่ะประมาณแบบนั้นแพ้ลมแพ้อากาศแพ้ฤดูเนาะบางคนก็แพ้ร้อนแพ้หนาวอะไรอย่างนี้สุขภาพไม่ค่อยสมดุลระมัดระวังกันด้วย ระมัดระวังอุบัติเหตุในการทำงานด้วยอย่าประมาทอย่าใช้ชีวิตอย่างมีสติเดี๋ยวการทำงานเหม่อลอยใจลอยหรือทำอะไรแบบไม่ระมัดระวังก็จะ มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ต้องบอกว่าเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆระมัดระวังกันหน่อย ก็นี่เป็นดวงของราศีมิถุน ในเดือนมกราคม 2566 อุปสรรคไม่มีนะจ๊ะมีแค่ระมัดระวังเรื่องของการแพ้อากาศส่วนเรื่องของหน้าที่การงานบอกได้เลยว่า ตอนนี้ หน้าที่การงานโดดเด่นการเงินโดดเด่น จะได้ลาภลอยจะได้ลาภโชคลาภฟลุกๆขอให้ราศีมิถุน โชคดีกันตั้งแต่ต้นปีไปจนถึงปลายปีกันทุกๆท่าน ขอให้กิจการของท่านประสบความสำเร็จ ปราศจากอุปสรรค พบแต่ความสำเร็จความร่ำรวย ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณมากสำหรับทุกซับทุกเม้นทุกไลค์ที่มอบให้กับแม่หมอเสมอมา ขอให้มิถุนทุกท่านมีความสุขทุกท่านค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ